ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับเขาได้ประชาสัมพันธ์รับสมัครสอบเข้าทำงานในโครงการพลังงานร่วมใจสร้างงานพัฒนาชุมชน จำนวน สองพันห้าร้อย อัตราเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารและอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรานะครับคุณผู้ชมสามารถเรียนรู้และรับทราบข้อมูลข่าวสารได้ทุกวันเพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้จัดทำโครงการพลังงานร่วมใจสร้างงานพัฒนาชุมชนเพื่อเตรียมที่จะจ้างงานนักศึกษาจบใหม่ จำนวน สองพันห้าร้อย อัตราเป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนนะครับเริ่มงานตั้งแต่เดือนมกราคมถึงธันวาคม หกสี่ เพื่อร่วมเป็นหนึ่งในหน่วยงานที่ช่วยสร้างงานสร้างรายได้ให้กับประชาชนนะครับโดยเขาตั้งเป้าที่จะจ้างงานนักศึกษาที่จบใหม่ระหว่างปี หกสอง ถึง หกสาม วุฒิการศึกษา ปวส ถึงปริญญาตรีไม่จำกัดสาขามีภูมิลำเนารอบเขตเขื่อนโรงไฟฟ้าของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยทั่วประเทศ ร่วมทำงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ซี เอส อาร์ ในพื้นที่นั้นๆกับการไฟฟ้านะครับ โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะจังหวัดลำปางเนี่ยเปิดรับสมัครครั้งแรก ที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับที่หน้าจอนะครับตั้งแต่วันที่ ห้า ถึง สิบสาม พฤศจิกายน หกสาม และสามารถเดินทางมาสมัครด้วยตนเองก็ได้นะครับระหว่างวันที่ สิบสอง สิบสาม พฤศจิกายน หกสาม ณ ที่ทำการกองชุมชนสัมพันธ์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะจังหวัดลำปาง สำหรับการเปิดรับสมัครเข้าร่วมโครงการในพื้นที่อื่นๆเนี่ยสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารรายละเอียดการรับสมัครเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ดับเบิลยู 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 ดอท อี จี เอ ที ดอท ซี โอ ดอท ที เอส หรือ Facebook Fanpage การไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะจังหวัดลำปางเนี่ยเขาเปิดรับสมัครในโครงการนี้จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ อัตรา งานที่ทำนะครับเป็นงานจัดทำฐานข้อมูลชุมชน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ อัตราประกอบไปด้วยงานจัดทำฐานข้อมูลหมู่บ้าน แปดสิบแปด อัตรา งานจัดทำฐานข้อมูลโครงการด้านการพัฒนาชุมชน สี่สิบหก อัตราค่าตอบแทนตลอดโครงการ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทระยะเวลา สิบสอง เดือนแบ่งจ่ายเป็นงวดงวดละเท่าๆกัน คุณสมบัตินะครับผู้สมัครหรือบิดาหรือมารดาเนี่ยจะต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามพื้นที่อำเภอแม่เมาะติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปีนับถึงวันที่สมัคร สอง ผู้สมัครต้องมีคุณสมบัติไม่มีลักษณะต้องห้ามตามข้อบังคับของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยว่าด้วยบุคคลตามแนบท้ายประกาศ สาม ผู้สมัครต้องมีคุณวุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับปวส แต่ไม่เกินระดับปริญญาตรีไม่จำกัดสาขาในปีพศ สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง หรือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้นนะครับ การรับสมัครสอบรับสมัครทางอินเทอร์เน็ตตั้งแต่ ห้าถึงสิบสาม พฤศจิกายน หกสาม ที่เว็บไซต์นี้นะครับ หรือสมัครด้วยตนเองที่กองการชุมชนสัมพันธ์ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะตั้งแต่ สิบสอง สิบสาม พฤศจิกายน หกสาม นะครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านพอสมควร เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ